จริงนะครับ มันเห็นผลสัก2ครั้งนะครับ ประมาณ2อาทิตย์นะครับ เห็นผลแตกต่างผิดตาเลยครับ
พอเห็นผลแตกต่างนี่หมายความว่าต้นทุเรียนตอนนั้นน่ะที่เราเข้ามาในแปลงเนี้ยที่ผมบอกว่ามีหมอนทองอยู่ 96 ต้น แล้วมูซันคิง 29 ต้น ตอนนั้นที่เรานำมาใช้เขาอายุทุเรียนเขากี่ปีครับ
ประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ
เราเริ่มมาใช้
ใช่ครับ
ตอนที่เอามาใช้นั้นมันพอใช้ไปแล้วเราเห็นผลยังไงครับในการเปลี่ยนแปลง
แตกใบดีครับ แตกเสมอทั้งต้นเลยครับ แบบแล้วก็ใบสวยครับ ใช่ครับ
แตกเสมอทั้งต้นใบสวย
ใช่ครับ
กิ่งก้านสาขาเป็น
งามดีครับ
งามดีนะครับ
ครับ
หมายความว่ามาครั้งแรกก็ติดใจเรื่องใบละ
ครับ ก็เคยใช้อย่างอื่นมาก่อนหน้าก็คือแบบว่ามันไม่ได้ว่าเห็นแบบชัดเจนขนาดนี้ครับ ใช้ตัวนี้แล้วมันชัดเจนมาก
คำว่าชัดเจนเนี่ยมันมาถึงตอนที่เราบำรุงดูแลได้อัตราส่วนยังไงครับช่วยบอกเคล็ดลับนิดหน่อยเถอะครับ
ที่ผมใช้จะเป็นใช้ผสมเป็นน้ำ1,000 ลิตรอะครับ ก็ใช้เป็น1ชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตรเลย
อ๋อ1 ซอง1ขวดน้ำ 1,000 ลิตร
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วพ่นกันยังไงครับตอนที่มันอายุปีกว่าๆนั่นนะ
7-10 วันครับผม
อ๋อ7 ถึง 10 วันครั้งมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ผมพาดมาเลย
ครับ
แล้วมาตอนที่เริ่มทำลูกครั้งแรกที่ว่าเขาเรียกว่าสอนเป็นใช่ไหม
ครับ
สอนเป็นนั่นมันยังไงกันช่วยบอกตรงนั้นหน่อยเถอะครับ
ใช้เป็นคู่หูเป็นซองแบบคูณ2นะครับ
อ๋อก็หมายความว่า2ซอง2ขวด
ใช่ครับ
น้ำ1,000 ลิตรนะครับคูณ2เข้าไปเลยตอนสอนเป็นนั้นมันอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 3 ปี 8 เดือนนะครับ